ครับสวัสดีครับสวัสดีทีมงานคนสร้างเสียงนะครับสวัสดีชาวสายบันเทิงนะครับสวัสดีชาวสวนด้วยนะครับวันนี้เช้า นะครับเช้าวันเสาร์ไม่ได้ไปไหนครับวันนี้ก็เลยเข้ามา เที่ยวสวนนัฐนันนะครับพอดี ว่าเห็นองุ่นที่ตัดไว้ตอนนั้นนะฮะกำลังสวยเลย ครับพอดีมีหลายๆท่านนะครับที่สอบถามว่า ตัดแล้วจะเป็นยังไงตัดแล้วจะ ตัดกิ่งแล้วจะดูแลยังไงต่อ นะครับเดี๋ยววันนี้ เผื่อเจอพี่นุชกำลัง ห่อองุ่นพอดีเลยมันเป็นลูกสวยมากเลย ก็หลังจากที่คลิปลงก่อนนะครับแล้วก็ แปลงที่ ตั้งแต่ปีใหม่นะครับ เพิ่งตัดเสร็จก่อนปีใหม่ตอนนี้ออกลูกแล้วกำลังห่อ เดี๋ยวไปหาพี่นุชนะครับ นี่ฮะ สวนนัฐนันนะครับ ไปเลยครับเดี๋ยวไปเจอพี่นุชกัน วันนี้มารบกวนแต่เช้านะครับ เนี่ยกำลัง สวัสดีครับพี่นุชครับ
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้กำลังทำอะไรครับเนี่ย
อันนี้ก็คือเราทำการเขาเรียกว่าซอยลูกออก เพื่อให้ลูกมันมีขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็ห่อผล
ห่อฝน
ห่อเพราะว่านก กันนก
โอ้นกมากิน
เนื่อง นกจิกค่ะ
โอ้เลย
ไอ้ที่เห็นเหลือน้อยๆอย่างนี้คือนกจิกไปแล้ว
โอเค อันนี้พันธุ์อะไรนะ
ตัวนี้เป็น Sweet Surprise ค่ะหรือบางท่านเขาจะเรียกว่านิ้วแม่มด
สวิตสะพาย นิ้วแม่มด
ใช่ค่ะ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ คือทำการ
อันนี้แปลงนี้ก็คือตอนที่เราตัดตอนนั้นก็คือปีใหม่
ตอนแปลงเนี้ยค่ะ ตัดตอนช่วงมกราพอดี
มกราพอดี
ต้นมกราถึง
ตอนนี้ก็ติดลูก
ใช่ติดลูกแล้วก็เข้าสีถ้านับอายุก็จะอยู่ที่ประมาณ มกรากุมภาเดือนนี้มีนาจะสิ้นแล้วเนาะก็จะอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ90 วัน
ก็พอดีมีเพื่อนๆหลายท่านนะครับที่อยากรู้ที่สนใจแล้วก็สอบถามมานะครับวันนี้ มันมีหลายคนที่แบบว่าถามว่า เอาคร่าวๆนะ
ค่ะ
ก่อนที่เราจะตัด เราทำยังไงคร่าวๆแล้วก็ ตัดเสร็จแล้ว เราจะดูแลเขายังไงให้น้ำให้ปุ๋ยยังไงกว่าถึงจะมาเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือกำลังออกลูกแดง
ค่ะเขาเรียกว่าเริ่มเข้าสีก็จะเข้าจาก
<laughs> ใช่ครับแล้วก็มาเก็บเอาเริ่มแรกเลยเอาจากต้นนั้นไปปุ๊บ
ใช่ จากระยะ เริ่มแรกที่เราปลูกต้นนะคะก็จะเป็นการปลูกต้นเล็กๆแบบนี้เนาะ เลี้ยง
อ๋อ
ระยะเลี้ยงต้นจะเลี้ยงที่10 เดือน
10 เดือน
10 เดือนก็คือบำรุงต้นเข้าไปมีปุ๋ยบำรุงต้นก็ใส่เข้าไปส่วนใหญ่ก็เน้นสูตรเสมอค่ะ ที่มันเท่ากันทุกสูตรอย่างเช่น15 15 15อย่างเงี้ยเขาเรียกสูตรเสมออันนั้นคือใช้บำรุงต้นพอเราเลี้ยงต้นได้10 เดือนเนี่ยก่อนการตัดแต่งกิ่งเพื่อให้ติดผลก็คือต้องทำการสะสมอาหาร
เดี๋ยวผมจะพาไปดูแปลงนั้นนะครับที่ตัดคลิปก่อนนะครับไปดูว่ามันจะ อลังแค่ไหนผมเห็นแล้วทิ้งผมมาแล้วผมอยากมาอีก
อันนี้จะเป็นองุ่นเขียวนะเขียวเวลาแก่เขาจะออกอมเหลืองตัวนี้ก็ใส่แล้วนะดู
องุ่นเขียว อันนี้การันตีนะครับว่าสวนรัตนันปลูกติดลูก ทุกต้นนะครับนี่นะ
ค่ะ
นี่นะ เดี๋ยวผมจะให้ไปดูอีกแปลงหนึ่งตัวนี้เป็นแปลงที่ตอนปีใหม่นะครับนี่ติด
ตัวนี้สกาลอตต้าถ้าแก่จัดจะเป็นสีแดงเป็นพันธุ์ของอิสราเอล
อ๋อ รับรองว่าปลูกแล้วทำตามไม่ได้กินลูกแน่นอน
ใช่ คือเราสามารถแนะนำได้ทุกขั้นตอน ลูกค้าค่อยๆเรียนรู้ทีละขั้นตอน
เดี๋ยวจะให้พี่นุชแนะนำแปลงนี้นะครับ แปลงที่เราถ่ายคลิปก่อนนะครับ ที่ตัดกันนะครับเอามาดูกันเต็มๆนะครับ
ใช่ ค่ะ อายุตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ 56 วัน ก็คือที่เราตัดแต่งกันคือต้นเดือนกุมภาตอนนั้นช่วงตรุษจีนพอดี เราตัดแต่งพออายุ 56 วันผลเขาก็จะได้ขนาดนี้
ดู ครับดูครับติดโอ้โหแบบอะไร
อันที่เราเห็นแปลงนี้ริมนี้คือ super sweet
ทั้งแปลงเลยใช่ไหม
แถวนี้แถวเดียว
ดูเลยครับ
แถวนี้
แต่ไม่รู้ว่ากล้องจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าผมเอากล้อง
จะเห็
GoPro ถ่ายแก
นชัดไหม แต่ความดกเขาดกมาก
<laughs> แต่ชัดก่อนไม่รู้นะครับ แต่อลังการมากที่เราตัดวันนั้นนะครับตัดจนไม่เหลืออะไรเลยนะครับ เอาพี่นุช
อันนี้ก็คือชุดที่เขาแต่ง
เอาคร่าวๆก่อนแปลงนี้ ที่เราตัดวันนั้นอันนี้ก็คือสวนนัฐนันนะครับที่บ้านพี่นุชนะครับที่ขายต้นพันธุ์อะไรหลายๆอย่าง เอาคร่าวๆก่อนเริ่มจากตอนแรกก่อน
ก็
ก่อนที่เราจะตัดเนี่ย
ค่ะ เราสะสมอาหาร
เอาคร่าวๆเลย สะสมอาหาร
โดยใช้ปุ๋ยทางดินสูตร 8 24 24
นี่ครับ
ใส่ทุกๆ 10 วัน ประมาณ 4 ครั้ง พร้อมทั้งการฉีดปุ๋ยทางใบเป็นปุ๋ยเกล็ดนะคะก็ใช้สูตรตัวกลางศูนย์ ตัวกลางที่มันสูงๆอะค่ะ เช่น 10 52 34 เงี้ยฉีดได้
พี่นุชเดินพาดู
แล้วพอครบ 4 ครั้งแล้วนะคะทำครบ 4 ครั้งให้ทำการงดน้ำก็คือไม่ลดน้ำเลย ประมาณ 7-15 วันก็คือให้สังเกตว่าใบมันกรอบอะค่ะ
โอ้ไอ้กำเนี่ยก๊อบๆเลยใช่ไหม
ใช่กำแล้วมันกรอบอะเราก็ทำการตัดแต่งกิ่งได้แบบคลิปที่แล้ว
โอ้ตัดคลิปที่แล้วนะครับใครสน่ใจก็กลับไปดูได้นะครับมันจะมีคลิปแค่คลิปก่อนเองนะครับ
ใช ค่ะ จ้ะคลิปก่อนหน้านี้ก็คือการตัดแต่งกิ่ง แล้วก็มาชุดนี้ก็คือการติดผลก็อยู่ที่อายุประมาณ 56 วัน
หลังจากที่เราตัดแล้ว เราต้องบำรุงยังไง
เราตัดแต่งกิ่งเสร็จนะคะ เราก็ทำการฉีดพ่นล้างตา ก็ด้วยยาป้องกันเชื้อราเพี้ยไฟพวกนี้ผสมกัน
หลัง
แล้วก็ฉีดพ่นไปก่อน1ครั้ง ทางดินใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ แล้ว
สูตรเสมอเหมือนเดิม
ใช่แล้วก็ให้น้ำ
แล้วให้บ่อยไหม
ให้น้ำให้ปุ๋ยละลาย แล้วเราก็หยุดน้ำแล้วรอให้เขาแตกออกมาเป็นช่อดอก แล้วค่อยเริ่มให้น้ำอีกครั้งหนึ่ง
ต้อง มีกำหนดไว้ว่าอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์3 อาทิตย์
มันกำหนดไม่ได้เพราะว่าอายุการแตกช่อดอกของแต่ละที่ไม่เหมือนกัน
อ๋อ
อย่างของเราเนี่ยประมาณ 5-7 วันเริ่มแตกช่อดอก เรา
นี่เคล็ดลับเรื่องปุ๋ยไหม
ปุ๋ยเราก็ใช้ปุ๋ยสูตรที่เราบอกอะค่ะ ทาง
ยี่ห้อไม่เกี่ยงใช่ไหม
ยี่ห้อไม่เกี่ยงมันการติดผลดกอยู่ที่เราสะสมอาหารดีหรือไม่ดี
โอ้ ไปพี่นุชแนะนำหน่อยโอ้โหผมเห็นแล้วผมอ่อนสอน <laughs> ทางอีสานก็เรียกอ่อนสอนนะครับโอ้โห
อันนี้เขาเรียกว่าชุดที่มันยังเป็นลูกอ่อน
ดู จุ่มกุ้มนี้ครับ
ถ้าช่วงเดี๋ยวผลแก่ที่เข้ามาอีกทีนึงนะ ก็จะช่วงประมาณพฤษภา
ไอ้กิ่งนี้กี่พวงเนี่ย
ก็แตกกิ่งบางทีก็2 พวง3 พวงในกิ่งเดียวกัน
<laughs> โอ้อันนี้
อันนี้ค่ะ
ต้องเอามันออกไหม
จริงๆคือก็เลือกเอาออก หลังจากนี้คือต้องทำการพุนลูกเพื่อให้ลูกมันโปร่งแล้วให้ขยายลูกได้
ไม่งั้นมันแน่นปักเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ มันแน่นเกินไปลูกเขาจะเล็ก
แต่อันนี้ก็คือเป็นสีเขียวก่อนนะครับ
เป็นสีเขียวแล้วก็จะค่อยๆเข้าสีเป็นสีแดง ผลแก่ของเขาจะเป็นสีดำ
เอ้ยกลุ่มนี้ยิ่งหนัก
ใช่ ทางด้านนี้ยังจัดทรงกิ่งไม่ทันคือยังผูกกิ่งไม่เสร็จ
ดู
เนี่ยค่ะต้องผูกเขาไว้
ดูเขาจนแอน
จับกิ่งเขาพาดไปบนลวดแล้วก็ผูกเขาไว้อีกทีหนึ่ง
ใครอยากรู้กลับไปดูคลิปเก่านะครับมันจะมีคลิปตัดแต่งกิ่งองุ่นนะครับ
ค่ะ
แปลงนี้เลยนะครับผ่านไปกี่เดือนกี่อาทิตย์นะพี่นุชเนี่ย
56 วัน
56 วันนะครับเนี่ย
ค่ะ
เฮ้
อันนี้ให้ดูไอ้ผลเล็กๆนี่เป็นที่สายพันธุ์นะพี่ดิ
ย นี่ อันนี้แน่นเนี่ย
ใช่ อันนั้นยังไม่ได้จัดระเบียบเลย
โอ้ โอ้ตายตายตาย
อันนี้เป็นที่สายพันธุ์ตัวนี้จะเป็นไข่ปลา
โอ้ โอ้ตอนแรกนึกว่ามันจะไม่ออก
ไม่ใช่ค่ะ มันเป็นไข่ปลาพันธุ์ลูกเล็ก ไข่ปลาสีแดง
โอ้ตอนแรกอะ
เขาก็จะเล็ก
ตอนมาผมมาอาทิตย์ก่อนผมนึกว่ามันจะไม่ออกลูก
<laughs>
โอ้มันเพิ่งออก
ค่ะ
โอ้เป็นตุ่มๆนี่เองนี่
อันนี้เขาเรียกพันธุ์ไข่ปลาจะลูกเล็กหน่อย เป็นแล้วแต่สายพันธุ์
อา จจะดูยากหน่อยนะครับเพราะผมใช้กล้อง GoPro ถ่ายมันโฟกัสใกล้ๆไม่ได้โอ้นี่หมดเลยใช่ไหมโอ้ยมันออกทีหลัง
ค่ะ ใช่ อันนี้พันธุ์เดียวกัน อันนี้พันธุ์ไข่ปลาคือลูกเล็กๆที่เราที่บางท่านแบบใส่ในมือช่อเล็กๆอะค่ะอันนั้นก็คือไข่ป้ลา
โอ ยแน่นปักเลย นี่
ลักษณะผลจะ ตามสายพันธุ์ คือลักษณะผลใหญ่ผลเล็กก็จะมีสายพันธุ์ของเขา
อันนี้ 50 กว่าวัน
50 กว่าวัน
50 กว่านี่ครับติดทุกต้นเลยนะครับนี่
ค่ะ
บางพันธุ์มันอาจจะออกช้าหน่อย
อันนั้นเป็นไข่ปลาสีเขียว
ไข่ปลาสีเขียว
ก็คือลูกเขาจะเล็กอยู่แล้ว
เนี่ย โอ้อันนี้เป็นเรียว
ตัวนั้นเป็นฟิลิป จะเป็นทรงลีลีเหมือนหยดน้ำ
ผมก็ไม่เชี่ยวชาญเรื่องพันธุ์องุ่นนะครับใครสนใจก็ติดต่อทางสวนนัฐนันได้นะครับแต่ว่า รับประกันว่าติดทุกต้นเลยนะ <laughs> เนี่ย
อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ลักษณะเด่นของเขาคือเขาจะมีกลิ่นหอมในตัวนะคะ
นี่
ตัวนี้เขาจะเรียกว่าซัฟโฟกหรือสาวน้อยรัสเซีย คือแปลงนี้จะมีหลายสายพันธุ์ ก็ออกกันทุกสายพันธุ์
ออกทุกต้นเลย
ค่ะ
ตอนมาแรกๆผมคิดว่ามันจะไม่ออก
ถ้าใครเปิดรูปเทียบกันก็คือตอนที่เราตัดมันจะโล้นแบบเกลี้ยงเลย
ใช่แบบโล้นแบบไม่เหลืออะไรนะครับกลับไปดูนะครับว่าทำยังไง
ค่ะ
ก็50 กว่าวันนี้ก็ปล่อยมันไปอย่างนี้ก็เลี้ยง ให้น้ำให้ปุ๋ย
ค่ะก็ ให้น้ำให้ปุ๋ย ปุ๋ยบำรุงลูกคือพอเป็นผลแล้วอย่างเงี้ย เราก็จะใช้สูตรที่ตัวหลังสูง คือลูกค้าเวลาดูสูตรปุ๋ยอ่ะปุ๋ยมันจะมี3ตัวนะคะ NPK ระยะเลี้ยงลูกก็คือให้ตัวหลังเนี่ยสูง อย่าง8 24 24 13 13 21 คือตัวหลังเนี่ยมันเยอะก็จะเป็นสูตรที่บำรุงลูก
ก็ให้ตามเวลา
ใช่ให้ตามเวลาเขาค่ะ
พวกนี้ต้องจัดตัดทรงป่ะหรือต้องตัดทิ้ง
ตัวนี้มันยาวมาจากแขนถ้าได้ประมาณเมตรถึงเมตร20ก็ตัดทิ้งใช่ค่ะ
ตัดทิ้งเลยเพราะว่าเราไม่ต้องการแล้วให้มันเลี้ยงลูก
เรา ให้เขาเลี้ยงลูกเขา ค่ะ
อ๋อ แล้วจากนี้ต้องทำอะไรต่อ
หลังจากนี้ต้องซอยผลออก
ซอยผลออกก็คือปิด
ใช่ปิดผลที่มันเป็นลูกแก้วเล็กๆทำให้ช่อเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะเราก็ปิดออกเพื่อให้ลูกมันขยายขนาดใหญ่ขึ้น เนี่ยเราดูในช่อเขานะคะ ดูในช่อเขาอย่างเงี้ย คือลูกที่มันเล็กๆอะค่ะ เราก็ซอยลูกออกจริงๆ เราต้องมีตัวแขวนเพื่อรองลูกเขาลูกอ่อนนี่เอาไปดองได้นะ
โอ้ที่เขาเอาไปดองเขาก็เก็บพวกนี้ออกใช่ไหม
ค่ะใช่ใช่ใช่ลูกที่เราซอยออกในลูกเล็กๆเพื่อขยายเนี่ยอย่างเงี้ยเราขยายออกพื้นที่เขาก็มีเยอะขึ้นเขาลูกเขาก็จะเบ่งออกได้เยอะขึ้นใช่ลูกก็จะใหญ่ขึ้น
โอ้นี่ครับนี่ครับ เบ่งออกลูกก็ใหญ่ๆ ไอ้พวกนี้ก็เอาไปดองโอ้ที่
ใช่ ลูกอ่อนอย่างเงี้ยค่ะ เขาเอาไปดอง
แล้วเวลากินมันจะเปรี้ยวไหมช่วงนี้
ช่วงนี้เปรี้ยวค่ะเปรี้ยวกับฝาดได้
เหรอชิมได้ไหม
บางคนเขาก็ทานสดนะ เอาไปใส่คลุกพริกเกลือ แล้วก็ทานได้เลยก็มี
เนี่ย ทานได้เลยนะครับ
ใช่
นี่ปิดมาเมื่อกี้นะครับ
มันจะเปรี้ยวกับฝาด แต่ถ้าเอาไปดองมันก็จะมีแต่รสชาติเปรี้ยว
มันจะเปรี้ยวฝาด
ใช่ค่ะ มันออกรสเปรี้ยวอย่างเดียว
เนี่ย
เราต้องพุนออกเพื่อให้มันมีเนื้อที่ในการขยายลูกได้เยอะขึ้น
ก็เก็บออกไปเรื่อยถ้ามันใหญ่ขึ้นก็เอาออกอีก
ใช่ค่ะ ถ้าพอมันใหญ่แล้วมันยังเบียดอยู่เราก็ช่วยเขาเอาออกอีกหน่อยนึงใช่ค่ะ
เอาอีก ที่เหลือก็เอาไปดอง
ค่ะ
โอ้
ลูกที่เหลือก็คือเอาไปดอง
มีหน้าเรากิ
องุ่นดอง
นองุ่นดองเราไม่รู้ว่ามันต้นสายปลายเหตุมันมายังไงโอ้อย่างนี้นี่เอง
องุ่นดองคือองุ่นอ่อนนี่แหละค่ะเขาเรียกผลอ่อน
ปลูกองุ่นไม่ใช่ว่าปลูกทิ้ง กว้างๆนะครับ ต้องดูแลเขานิดนึง
คือใส่ใจเขานิดนึงตามช่วงระยะเวลาเขาอะค่ะ เนี่ยเราต้องช่วยเขาปิดลูกให้มันโล่งขึ้น มันถึงจะขยายลูกได้ดีขึ้น
โอ้เนี่ยไม่มีกักเลยผมก็ถามแบบไม่รู้นะผมไม่รู้จริงๆนะครับผมก็อยากได้ความรู้
เราต้องมาช่วยกันซอยลูกออกค่ะแล้วก็หลังจากนี้ก็อาจจะต้องห่อผล
ห่อ
เพราะว่านกมันเยอะ
อย่างสวนนั้นนะไปดู เดี๋ยวพาไปดูสวนอันนี้สวนแรกนะครับที่ตัดตอนช่วงมกรา
ตัดช่วงมกราค่ะ ต้นมกราพอดี
อันนี้ลูกใหญ่แล้ว
ค่ะ
เนี่ย
ตอนนี้ก็ยังซอยไม่ทัน
อันนี้ก็จะผลใหญ่
อันนั้นอีกพันหนึ่งจะเป็นพันลูกกลม
โอ้นี่กลมปักเลย
เป็นอดอร่าใช่
อันนี้เอาออกแล้วใช่ไหม
เอาออกไปบ้างแล้วค่ะแต่
นี่ก็ยังแน่นอีกแล้วเนี่ย
แน่นแน่นเดี๋ยวเราก็ต้องมาซอยลูกที่มันเล็กเล็กข้างในออก
โอ้ไม่งั้นมันจะไม่ใหญ่
ค่ะ ก็ให้มันขยายได้เต็มที่
ก็คือบางทีพี่นุชก็จะไปมันมีหลายสวนนะครับไปโน่นไปนี่ทั้งแปลงลูกค้าบางทีก็
ค่ะ
ไม่ได้ดูแลเต็มที่นะครับอาจจะไม่ได้100%เหมือนสวนที่เขาทำแบบจริงๆจังๆนะครับ
ใช่ คือถ้าตอนช่วงเป็นลูกเนี่ยต้องมีเวลาให้เขาในการซอยผลห่อผล ก็จะช่วยได้
เราต้องถ้าเสร็จแล้วก็ต้องมาห่ออย่างนี้
ค่ะ จะห่อ
อันนี้เราใช้อะไรห่อ
อันนี้เป็นถุงสำเร็จรูปอะค่ะ ถุงสปันเป็นถุงผ้า มันก็จะมีความโปร่ง
อันนี้ถุงเท่าไหร่บอกได้ไหม
เออนุชก็ซื้อตามเน็ตอะนะจำไม่ได้เหมือนกันว่ามันมาเท่าไหร่
โอ้ โอ้
บางท่าน
ใช้ แล้วทิ้งเลยหรือยังไง
มันใช้ซ้ำได้ค่ะ
อ๋อ
มันเป็นถุงผ้าเพราะ
เพราะมันไม่โดนน้ำมันอยู่ในหลังคานะ
ค่ะ เนี่ย อย่างอันนี้ก็จะเป็นพัน
อ๋ออันนี้อะไรนิ้วแม่มด
ใช่ค่ะ นิ้วแม่มด
นี่ออกสีแล้วนะครับนี่
ค่ะ ออกสีได้ครึ่งค่อนลูกผลแล้ว
ก็ ปกติตั้งแต่ที่มันออกลูกอ่ะ
ตั้งแต่ตัดแต่งกิ่งจน
ถึ งกินเนี่ยถึงเอาไปขายเนี่ย
อยู่ที่120 วัน
120 วัน
ใช่ 4 เดือน
อ๋อ4 เดือนแต่ถ้าเราไม่ห่อก็ได้แต่ว่าอาจจะมีนกมี
ค่ะ ต้องทำขึงตะข่ายรอบโรงเรือนเพื่อให้กันน้กไม่ให้นกเข้าได้
โอ ถ้าไม่นกก็กระรอก
ใช่
โอ้โหตัวร้ายเลย
นกนี่กินตอนนั้นมาเห็นนี่คือกินไปเยอะแล้วนะเนี่ยไอ้ที่เห็นโล่งๆนี่คือทั้งพรุนด้วยแล้วก็นกด้วยนะคือจิก
เนี่ย กลับมามันกินไปเยอะแล้ว
ใช่ค่ะ เข้ามาดูอีกทีคือเขากินไปแล้ว
โอ้นี่ครับต้องใส่ถุงไว้อย่างนี้นะครับ
ค่ะ
เนี่ยต้องใส่ถุงไว้
ถ้าไม่ใช้ถุงก็จะเป็นกระดาษอะค่ะ
กระดาษได้ใช่ไหม
ครอบใช่ เพราะถุงมันจะราคาสูง
โอ
ถ้าจำนวน้ช่อมันเยอะเราใช้กระดาษ
โอ้นี่มันก็จะแพงเนาะ
เป็นกระดาษครอบ ค่ะ
แต่ว่ามันก็อาจจะดีกว่ามันโปร่ง
มันโปร่งแล้วมันก็ระบายอากาศได้
มันให้อากาศ
มันก็จะไม่ร่วง
โอ้วันนี้ได้ความรู้เยอะเลย นี่ครับใครสนใจก็เข้ามาดูได้นะครับก็โทรติดตามสอบถามพี่นุช
ค่ะเดี๋ยวรอบต่อไปช่วงที่ผลแก่นะคะ
ก่อนว่า
อย่างแปลงนู้นก็จะเป็นช่วงปลายพฤษภา
โอ้แปลงนู้นใช่ไหม
ใช่ แปลงที่เราดูเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ปลายพฤษภาก็จะเริ่มแก่
มีพันธุ์ไหนแนะนำไหม พี่นุช
ส่วนใหญ่ของเราจะรวมหลายสายพันธุ์ มีสายพันธุ์ให้ครบทุกอย่างเลย ถ้าลูกค้าต้องการนะ
อืม
เริ่มตั้งแต่พันธุ์พื้นๆ พวก Black Opal พวก Beauty พวก White มะละกา พวกนี้เป็นพันธุ์พื้นฐานก็คือมีอยู่แล้ว พันธุ์อื่นๆ
อืม
ก็อย่างเช่นไซมัสแคท มานิเคียว พวกนี้พันธุ์ของญี่ปุ่น แล้วก็พวกสกาลอตต้า
อืม
นิ้วแม่มด สกาลอตต้าเป็นของอิสราเอล ถ้าตัวนี้แม่มดนี่ของออสเตรเลีย
โอ้ แต่ถ้าคนเริ่มต้นใหม่ๆก็
ก็เริ่มจากตัวพื้นฐานก่อน
พื้นฐานก่อน
Black Opal White มะละกา
แบ็ก โอปอ
Beauty พวกนี้จะเป็นตัวพื้นฐาน
ที่เขาขายทั่วๆไปนะ
ใช่ค่ะ ที่เขาขายโดยทั่วไป
อ๋อไอ้สีเขียวๆนะ
สีเขียวลูกยาวมีเมล็ด อันนั้นเป็น White มะละกาที่เราจะเห็นเยอะในช่วงตรุษจีน
อ๋อ
ถ้าสีดำดำอมแดงไร้เมล็ด ทางปากช่องทางโคราชพวกนั้นจะเยอะก็จะเป็นพวก Black Opal พวก Beauty เป็นพันธุ์พื้นฐานแต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะคะ รสชาติก็ดี ความใหญ่ของลูกก็เราทำได้
โอเคสุดท้ายพี่นุชขอแนะนำมีอะไรอีกไหม
ค่ะ ก็ยังไงขอฝากสวนนัฐนันนะคะ ของเรายังรับสร้างโรงเรือนเหมือนเดิม แล้วก็รับให้คำปรึกษา ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้ทุกชนิดอะค่ะ พืชไม้ผลทั่วไป ของเราจะมีตั้งแต่มะพร้าว กล้วยชมพู่มะม่วงฝรั่งจนถึงองุ่นเนี่ยค่ะ
ขอเบอร์โทรด้วยนะครับ
ติดต่อได้นะคะ 0909491814 ได้ทั้งโทรและไลน์นะคะ รบกวนว่าถ้าอยากเข้ามาสวน คืออยากมาขอความรู้ขออะไรเงี้ย รบกวนว่าโทรนัดกันล่วงหน้า เพราะว่าเราบางทีเรามีธุระที่อื่นทำสวนหลายที่อะค่ะ มันก็จะไม่เจอกัน แต่ถ้าโทรมานัดเราก็จะรอลูกค้า
บางที บางทีก็ไปดูให้ลูกค้าด้วยใช่ไหม่
ใช รับปลูกด้วย รับดูแลด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมก็ขอบคุณมีอะไรแนะนำอีกไหม
ค่ะ
ใน
ก็
สวนเรา
สวนเราคือก็ทำทุกอย่างนะคะ ครบวงจร คือลูกค้าอยากได้อะไรก็สอบถามกันเข้ามาก่อน โทรมาคุยกันก่อน จะได้เข้าใจตรงกัน แล้ว
โอเค
จะได้ค่ะ
ครับก็ขอบคุณครับพี่นุชที่ให้ความรู้ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ โอกาสหน้าเชิญใหม่
ครับขอบคุณครับ
<laughs> ค่ะ
ครับก็เรียบร้อยครับวันนี้มาดูแบบอลังการเลย โหองุ่นแบบ จากที่ ตัดแบบไม่เหลืออะไรเลย ตอนนี้มาก็สวยงามมากนะครับใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ มีเบอร์โทรที่พี่นุชนะครับเดี๋ยวผมลงไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับมีคลิปใหม่ๆก็จะมาอัปเดตรีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆได้ ติดตามอีกทีหนึ่งนะครับสวัสดีครับ